สบายดีพี่น้องสบายดีบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยสบายดีปีใหม่สงกรานต์ มื้อแรกพี่น้อง บ่ได้ไปไสอยู่นาคือเก่ามื้อแรกกันนะ มักม่วงพี่น้องเอ้ย หาก็ขึ้นมาแต่ห้วยไปอั่นขนไม้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เลื่อยไม้สิมาอั่นต่อเถียงนานี่ล่ะ ต่อเถียงนาออกไปเพราะว่า เถียงนาเรายังแคบอยู่ต่อพอได้อยู่ได้เซาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราก็ อยู่นาก็เถียงนาก็ยัง บ่ใหญ่ปานใดก็ต่ออีกจักห้องหนึ่ง
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดียามแรงๆเจอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่ปุ้งปบงัวใหญ่พี่น้องเอ้ย แล่นว่าซั่นโอ้
แกงงัวชนฮะ
งัวใหญ่เขาตัวขาวๆงัวพันธุ์ท่วมหัวพู้ มันหลุดออกมา
ให้ผูกไว้ก่อน ผูกไว้เดี๋ยวมันจะหลุดใช้เฮาเด้อันนี้มันคาเสือกมันสิแลนที่เฮาจริงๆนะ อีปุ้ยก็ปุ๊บมาคือมันมันออกมาจากหัวนี่พี่น้องเอ้ย แล้วมันไปพืชพืชอันใส่งัวเฮาน่ะงัวเฮาปัดอยู่ในคอกแล้วแต่ว่าย่านคอกเฮาน่ะมันบ่ได้มั่นคงพี่น้องย่านมันอัน แล้วมันแล่นเขาอัน ชนงัวในคอกเฮาเพราะว่างัวเฮาผูกได้คันงัวเฮาปล่อยกัน อืมเพราะทีนี้ทันเพราะว่างัวตัวนี้มันอันน่ะแห้งเลย
โตท่วมหัวพี่น้องความสูง
โตมันบักใหญ่
ตำฮอดชนฮอดไก่ฮอดหมูฮอดหมาพี่น้องงัวตัวนี้มันโหดอีหลีงัวตัวนี้
อาดล่ะแล้วบัดนี้เฮาเลยไปผูกมันไว้บัดนี้ ผูกไว้ได้ยักหนึงนี่แล้วบัดนี้มันแล่นมาใส่เฮาบัดนี้โห้ยข่อยก็แล่นออกไปแหละอันพอ พอดีมันคาตัวเฮาผูกไว้ครึ่งหนึงอะเด้ผูกไว้ส่วนหนึ่ง มันก็เลยบ่ถือเฮาโอ้ยพี่น้องใส่น่ะเกือบแม่นงัวซน ย่านมันซนงัวเฮาก็เลยแล่น ไว้ถ้าแม่เพิ่นเอางัวเขาแลบัดนี้เราลงไปนำ น้ำเจ้าอะเด้แต่บ่มีไผอยู่เถียงหวย
อืม
แล่นแล้วเขาก็แล่นลงไปในเสือก็บ่ได้ใส่กับอีปุ้ย แก้ขึ้นมาอะไรได้เนาะ
แก่ไม้ขึ้นมาเลย เลยพี่น้องเลื่อยวานนี่ก็ได้ แต่มันสิเป็น จั่งใดก็เราก็บ่ทันนั่นบ่ทันบ่ทันต่อเลยดอกเพราะว่าเราสิ ให้ไม้แห้งซะก่อนจักพักหนึ่งเพราะว่าคันเรา เอาไม้เปียกมาเฮ็ดแล้วมันสิโก่งสิหยังเด้พี่น้อง ไม้ ต่อเถียงนาออกมาทางนี้ห้องหนึ่ง แล้วก็สิม้างอันนั้นเราก็สิไปเฮ็ดฮาวพอได้นั่งเย็นพี่น้องเอ้ย หลังคาก็สิเห็นแล้วขึ้นไปติดเป็นจุดเป็นจุดอยู่พู้น โอ้ติดเบิดแล้วเบิดหลังเลย ติดเบิดหลังคาเลย บ่สุกดอก
เขาบีบมันอยู่คู่มือพี่น้อง
เจาะแต่หมกม่วง
อืม มันมือทุกเก็บเถื่อนนะ ดกอยู่ได้ปีนี้นะเนาะดาว
ดกอยู่แต่ว่าพังเบิ่งอัน ช่วงพายุมาพี่น้อง คันมันสิสุกคันสุกก่อนพายุก็ดีหรือว่าสุกพร้อมพายุก็ดีคือกันบ่ต้องต่อย
มาแล้วมันหล่นเป็นตาตาผู้ มาทั่วกับพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องปลูกแบบ <laughs> เขาบริลื้อเลยออกดอกมาใหม่ด้วยหว่า
เป็นหมากอีกแล้ว
เต็มอีกเลย
เต็มอีกแล้วพี่น้องบ่ได้สีดด้วยซ้ำบ่ได้อัน
เขาเขาก็ได้นั่นเป็นหมาเต็มเลย นี่
หมากถั่วก็ปลูกตัวปลูกนำหลังกำลังงามขึ้นมาแล้วพู้น ยังบ่ทันสีด ตอนนี้ออกดอกเต็มอีกแล้ว ออกดอกก็บ่ได้สีดคันสีดนี่สิงามเลยพี่น้องเอ้ย
แรงไปเลย
หมากแตงก็ปลูกได้กินเทื่อเดียวนะ
โอ้ยงามนี่ว่ะ ไปใช้พุ้ยมาว่างามเลย
ต้นนี้นะ มาแล้วพี่น้องเราก็ลงไปขนไม้เราก็ขึ้นมา ให้มาเฮ็ดเถียงนานั่นแหละ
มันบอกอ้องไว้อ้องไว้เด้อ เอาไม้บาดไว้ พอปู่ขับรถไถมา แต่หวยผู้แหละเบรกบ่อยู่ คอยลง ป้าได้ไล่เติบไว้นี่ คนลง <laughs> จากยังยาเนี่ย
ใส่วัดเสือลงมาทำได้ฮ้อนแห้ง
<laughs>
โอ้อากาศเนาะ
แล้วเบิดบ่นี่นะ หรือยังอยู่ แล้วเบิดแล้ว <laughs> อ่าเถอะ หากันแล้วสองสองมือพอดี เมื่อวานได้บ่หลาย
พอยังพอ
โอ้ยมาลินนี่แหละ เลย
จักสองจักพู
ครอบครัวน่ะก็กินกันอยู่เบิดมื้อ
เสียงตุ่ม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 อยู่
เฮือน
ซอยกัน
มากันเลย
ปูหากันมาซอย
มากันเลย
หลายเติบได้นี่รอบนี้
จะขึ้นขั้วมาเป็นเมื่อ
บ่ท่อเที่ยงมามาอีกว่ามันแคบโพด โดย อากาศมันร้อนเนาะยาละ
โดยฮ้อนแห้ง มัดสี่ไปเที่ยวใช้มัดสี่ฮะ ไปลินนั่นไปห้วยม่วง
เออ
เป็นบ่าวให้บริษัทหาหลินนั่นได้ ไปโคก ไปใช่ เถียงนา และเรียนเรียกให้ก็มา
เอากระสอบห้องใส่
กูก็คงลิ้นแหละ
หึ
บ่มีแต่แป้นเนาะวันนี้เนาะดาว
กูได้ยิน
ผู้ไม่เกตัวน้องไม่เนาะ
ขาดแต่แป้น
อืมไม้หลายปีมันเป็นไม้
เออ
นี่กินได้กะทิน้ำเฮ้ยเอามาบ้านนะ
ย่างหินเลย
โอ้อ๋อ
ไม้ย่างหินแก่นมันแข็ง
อือ
เต้นกันคอมอยู่เนาะ
คักดีเลย
มันบ่ค่อยมีหมอกนะ
เฮ้ย
งมลงว่ะ อ๋อเต็งกันลง
คือไง
เหนื่อยยากลุยน้ำเหนื่อย
<laughs> สองอันพู้น
ยืมข่อยก็ลุงอ่อนตอนเอาเพียนเอาห้องเนาะ
เออน้ำได้เลยเจ้าน้ำอยู่จ้ะ
มันเหลืออยู่ในน้ำมันเปียกมันลุงเนาะวุ้นเส้นมัน
ว่าโถ มันถือหอดประมาณลงน้ำเนาะ
อ๋อ
พ่ออยู่นี่
ลูกพ่อแล้วเถียง
อ๋อ
ของเดียว
อ๋ออ่า
แม่เอาเนื้อในตู้นะแม่เอามาปาดปาดเนาะ
เอายัง
เมื่อลาบ
ชีดนะ
อืม
เออ
เอาชั่วว่าเป็นแขกให้พูด
โทรมาเธอก็นั่งเย็น
ช่วงนี้ทำกันอยู่เป็นเต็งกัน
นี่มาทำตัวนี้ คือการ
ดอยแล้วก็ไปช่วยเปิ้นมือนะ
ใช้ยาสูบแล้วอยู่ดอก
อืมที่สำคัญ
ยังบ่ไข่อยู่
ราชการที่ลุงเลยตัวตัวตีดีๆกอดีๆเนี่ย
มันมันตายหรือบ่ล่ะ
อ่า
ตาย เลือดตัวหนึ่งก็
กอตีกินสองตัวเนาะมือนี้เนาะ
ไปตีกับขะไก่เขาแล้วบ่ว่าตับแตกบ่
อันนั้นมันไก่ตีเนาะ
บ่แม่นบ่
ไก่ตีนะตัวมันสักกันดิ
ไก่
อืม
ไก่ยอดมันย่าง เบิดได้
<laughs>
ของคอยแต่ขั้นแม่นอนอัน โอ้ยบ่วิปกติปีนี่ห่วยหกเจ็ดสิบไว้ลุงเลย มันทำแล้วมันตายหลายว่ะฮะ ไก่น้อยนะ ไก่น้อยยังเหลือไก่สามสิบกว่าตัว
อืม
ไก่ใหญ่สิบกว่าตัว ไปที่ที่เพศลาบแล้ว อยู่เฮือนใต้หาไก่ใหญ่
ลงขังนี่ก็ได้มาใส่รถ
ไก่เจ้าตั้งหลายอีหลีว่าอยู่เพื่อนก็มี
เลี้ยงปล่อยแล้วอะไรนะ
ไม่ได้สน
เออเลี้ยงปล่อยออกไปเกลือแต่ย่ำมาแรกเถื่อกับย่ำมาเศร้าเมื่อละเถื่อนะ
โอ้
มันบ่ได้เสียติ
เสียกันนอกนั่น
เสียบ่นับ
หลายเติบได้ไหมกันเลย
นับเป็นตัวบ่เสีย
พออยู่ดอกเนาะ
โอ้ยพ่อ
กินลงไปเลย
นี่น่ะสามเสานี่ต่อออกมา หนึ่งสองสาม
งมลง
โอ้มีย่างหินผักเนาะ เก็บในอย่างคนเลยเนาะ
แข็งบ่
แข็งแล้ว
อัน
บ่ค่อยมีหมอก
มันบ่ค่อยมีหม้อ
หมอกมันลง
อืม
เลยเฮาเฮ็ดหางแหลกมามัน เฮาเฮ็ดมันเที่ยง เอาเต็งกันมันก็ลง ถึงนี่แล้ว โอ้ข้อสองมาจากตัว
ปูปูแบบไปหาไข่เป็ดพู้น
ข้อสอง
แล้วคิดว่าเป็ดไข่บ่
ตัวยาวเลยกิโล นี่เราเต็งกันลงพอดีตีละเอียดเลย มันเก่งก็ได้ครับ
มันจะโกงบ่
อืมจะโต
เด้น่ะปีข้างหลังอ่ะเด้น่ะ
อ๋อ ตัวนี้เนาะ
เอ้า เต็งคนละสน มันจะโกงแน่ โอเค ให้พญาอ้อยพี่น้อง พ่อน้องหลีด มาหาหมอน้ำแล้วก็ได้ ลูกสาวมาหากับบ่เห็นพ่อบ่สั่น ไปอาบมื้อใส่อาบ ขอบใจหลายๆ
หาพ่อก็บ่เห็น เอาขอให้เบิ่นเบิ่นเลยนะ
เออแล้ว
อย่าเด้อ
มันเอายาวเลยเนาะขาจบไปยัง
บรรยากาศก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิป ไปพอกันใหม่คลิปหน้าปะลุงเอ้ยพอน้องดีกับผมมาเอาน้ำแล้วก็เมื่อแล้ว